When I wake up, I feel cozy, yeah. Can you hold up? Don't need no coffee yet. You've got no makeup. How do you look so fine? Bust up, bust up. How did I make you mine? Stay a minute, another minute.
안녕하세요 อุ๊ย ภาษาเกาหลีแล้ว เพราะว่าวันนี้เรามาเพ้นท์ร้านอาหารเกาหลีนะคะแต่คนแต่ว่าที่เห็นแบบด้านหลังนี้อาจจะมีความคล้ายคลึงกับ WOOGOGI นะคะ ที่เราไปเพ้นท์ก่อนหน้านี้ที่เป็นพี่ดิวไปเพ้นท์เนาะ
ร้านอาหารเกาหลีอย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งร้านที่เราจะมาเพ้นวันนี้ก็จะเป็นร้าน WOOGOGI ครับผมซึ่งตั้งอยู่ที่เดอะมอลล์บางกะปินะครับ
ซึ่งจริงๆแล้วร้านนี้ก็คือ Sukishi กันนะคะต้องอธิบายก่อนว่า WOOGOGI ที่เราไปเพ้นท์คราวที่แล้วเป็นเครือของ Sukishi คราวนี้เราเพ้นท์ร้าน Sukishi ค่ะ ดีไซน์รูปแบบก็จะดูคล้ายๆกัน เรามาเป็นวันที่สองแล้วเนื่องจากเมื่อวานพี่ดิวเข้าแต่เราไม่ได้เข้าเนาะแล้ววันนี้พี่ดิวก็ไม่เข้าเราก็เลยเข้าอ่ะงงๆเล็กน้อย วันนี้เห็นคนเดียวเพราะว่าเดี๋ยวน้องสองคนไปพักเดี๋ยวเราจะแนะนำให้รู้จักกันเป็นน้องใหม่ทั้งคู่ โดยที่ร้านนี้นะคะเป็นร้าน Sukishi อยู่ใน เดอะมอลล์บางแค ตอนนี้กำลัง renovate อยู่บางส่วนเนาะโดยที่ร้าน Sukishi นี้ก็จะมีกำแพงที่จะ paint ทั้งหมดหนึ่งแผงที่อยู่ด้านหลังแล้วนี่ อันนี้คือ paint แล้วหนึ่งวันนะทุกคนก็คือเห็นภาพเกือบครบหมดแล้ว ดูเป็นร้านปิ้งย่าง มีเตาปิ้งย่าง หมู น้ำจิ้ม ซอส เครื่องเคียงต่างๆ ก็เดี๋ยวเราจะขึ้นแบบให้ดูแล้วกันถึงแม้ว่าจะเห็นภาพที่มันดูใกล้เสร็จแล้ว ก็จะขึ้นให้ดูแบบนี้ชวิงที่ทุกคนเห็น โอเค ก็คาดว่าวันนี้น่าจะเสร็จ เพราะว่าเหลือ detail เล็กน้อยๆตามแบบ เดี๋ยวเทียบกับแบบให้ดู อ่ะ นี่ตามแบบกับผลงานของเราเนาะ ก็คิดว่าวันนี้น่าจะดึกๆหน่อย แต่ก็น่าจะเสร็จ เดี๋ยวเราจะอัปเดตเรื่อยๆแล้วกันระหว่างนี้ โอเคค่ะทุกคน คือน้องที่มาใหม่นะคะ ก็เป็นน้องอะไรให้แนะนำตัวก่อน
เอ่อลินค่ะ
เนาะ ก็จะเป็นเพื่อนไม่เป็นรุ่นน้อง
เป็นรุ่นน้อง
ชุของชุเนาะที่เคยโผล่มาบ้างเล็กน้อย ก็เดี๋ยวน้องลินเนี่ยจะเก็บพวกชิ้นเนื้อข้างบน น้องลินบอกว่าเดี๋ยวเรานี้เก็บเนื้อก่อนให้เห็น detail แล้วก็ไล่เก็บส่วนอื่นๆที่หลังเนาะประมาณนั้น เดี๋ยวรอดูกันค่ะ
Bye를 붙여보면 헤어질 것 같아서 ing just ing.
นำสมาชิกอีกคนหนึ่งก็จะเป็นน้องครีมน้องครีมนะคะ ก็จะเป็นเพื่อนของน้องชุใช่ก็ไล่เก็บชิ้นเนื้อเหมือนกันที่บอกไปตอนแรกที่น้องลินอู้สว่างมาก ไฟวาบสว่างขึ้นมาเพราะว่าช่างเปิดไฟให้ <laughs> รู้สึกนะคะโอเควันนี้เดี๋ยวเราไล่เก็บไปเรื่อยๆระหว่างนี้เราก็มาอัปเดตทีนึงค่ะ
잘 모르겠어. 어쩌다 우리 여기까지 알 수 없는 잉잉잉 잉잉 잉잉 잉 비동사 플러스 ing love를 붙여보면 사랑인 것 같고 say goodbye를 붙여보면 헤어질 것 같아서 ing just ing.
내 맘은 아직 아이엔지. 좋아한다고 보고 싶다고.
ก็เสร็จกันเรียบร้อยกับ site ของเรา Sukishi ที่บางแคเนาะผลนั้นก็จะเป็นประมาณนี้ใช้เวลาทั้งหมดสองวันเนาะเป็นไงเหนื่อยกันไหมทุกคน
ให้รอยยิ้มบ่งบอก ฉ่ำ
<laughs> ดูเดือดกันนิดนึงเมื่อกี้ ก็ยังไงก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะ AW Artwall ตามที่อยู่ต่างๆที่ขึ้นตามนี้เลย ผลงานเราก็จะมีเยอะแยะมากมาย แล้วก็เดี๋ยวยังไงเราจะมีไป paint อีกที่นึงคือที่
ๆที่ที่ไหนล่ะ เอ๊ะเอ๊ะ
ไม่
เอ๊ะ
ที่แป๊บนึงนะ ที่ Sukishi สาขา
ราชพฤกษ์เนี่ย
อ่ะ
ราชพฤกษ์
ที่เวสเกตนะทุกคนก็เดี๋ยวเราจะอัปเดตไปหลังจากนี้อีกทีหนึ่งเราจะอัปเดตหลังจากจบ
เอ้า
site นี้ เพราะว่ามันรูปแบบคล้ายๆกันเลยก็จะอัปเดตเร็วๆให้ทุกคนได้ดูเหมือนกัน ก็ยังไงลืมฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ 안녕하세요
บายบาย
โอเคค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผลงานคร่าวๆที่ centralwestville เมื่อกี้เราพูดผิดไปเป็นเวสเกตจริงๆว่าที่เซ็นทรัลเวสต์วิลล์ที่ราชพฤกษ์นะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นภาพผลงานที่เรา paint ไปแล้วหนึ่งวัน ก็ไม่ได้ตามถ่ายอัปเดตอะไร เดี๋ยวยังไงถ้าใครสนใจอยากติดตามผลงานของเรา ที่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวรอดูในเพจของ AW Artwall นะคะ ก็ยังไงฝากติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็ ช่ำๆไปเลยก่อนกลับ แบบ
ผลงาน
เทสีสาดสี ศิลปิน artist
นี่คือจบงานแล้วแต่ว่า
abstract
มันไม่ได้มันไม่อยากให้เรากลับ
abstract ก่อนกลับ ใช่ abstract ก่อนกลับ สุดๆ ช่ำ
จะผลว่าเราเดินทางมาที่เซ็นทรัลเวสต์วิลล์ใช่ไหม แต่ลืมถามพี่อยู่ว่าร้านอยู่ที่ไหน ก็เลย ต้อง เดินหาแบบไกลเวอร์ไกลมากไกลแบบ ไม่ไหวแล้วคือเดินไปทั่วจริงๆอะทุกคน